คิดว่ารักแต่ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเดินนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา
ต่อยต่อย
เหมือนว่า
ต่อย
ร้องต่อย
เออดังนั้นพี่กายร้องเพลง
พี่ร้องต่อย
พี่กาย
ร้องไงพี่ร้องเพลงไม่เป็น
พี่กายเป็นลูกพี่สุดร้องเลย
เดี๋ยวไปร้องไง
หมดเลย
ถอนฮุกแล้วเอาท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกเลย
ฟังไหน
พี่บอมอยู่ก่อนให้มันขึ้นก่อนท่อนฮุก
สนุกสนุกนี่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 
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกเลย
อ๋อ ลมหายใจ เหมือนที่
เดี๋ยวพี่คอละให้เดี๋ยวพี่คอละให้
นี้
ร้อง
ทั้งหัว
ไม่ต้อง
ใจ
อย่าไปฟังเลยมัน
ลอยไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกัน ในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
ถึงหัวใจ
I love you.
โอ้ สุดยอดครับ